สวัสดีจ้า
โอนเงินให้เราบ่
พี่พี่ส่งไปในไลน์ผม
ครับ
บ่เป็นบ่เป็นหกแปดแล้วหกเก้าเด้อ เขียนเขียนทั้งนี้เป็นร้านน้ำลงทรัพย์ก่อสร้างเลยครับ
เดี๋ยวเราต้องให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งตัวให้
วันนี้เขา
เด็กน้อยตื่นและค่ะ ลงรถตู้ได้ก็ย่างหากินละ เห็นรถลูกชิ้นนะคะเพิ่นก็ย่างหลิ่วๆไปรถลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวหาย่าแล้วจะขอเงินแล้วค่ะ หิวหิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ อ่าคุณย่าไปแล้วอ่าเลือกลูกชิ้นเด้บาดนี้เพิ่นเอ้ย หน้าก็บ่ทันได้ล้างอยู่ตื่นขึ้นมาหิวก่อน แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นจำได้มาขอถ่ายรูปนำอีหล่าน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปหากินลูกชิ้นต่อบัดนี้เรา
มาเขาฮ้อน
หน้าก็บ่ล้าง <laughs> เมื่อกี้ก็บ่แม่นหน้านี่ ล้างแล้ว ล้างแล้วเพิ่นละลุงแต่งไทยอัน ผู้ว่าสันตื่นแล้วค่ะ หิวค่ะผู้ใดยาจะมันดี มีมาม่าได้นางอีหลาบ่
หลายขึ้นนะพี่น้องเด้ออย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้นะครับอีกหลายมือนะครับเห็นได้ติดป้ายอยู่นะ
เอาไผให้ไผน้ำหอมนี่
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณเสียแอ
ไผให้ไผมันทอน้ำหอมนี่
ไส้ก็
ไผให้ไผน้ำหอมนี่
ขอบคุณประธานเมืองทุกท่านนะครับขอบพระคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทุกท่าน
อ๋อเหรอ
นะครับ
อ๋อนึกว่าของพี่เต้าหยอง
ไปหัวใจที่ดวงของพี่น้องสุขุมสุขคนครับขอให้พี่น้องได้ขึ้นกลับไปเป็นร้อยๆและล้านเท่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอนหลับเป็นเงินหมื่นนอนตื่นเป็นเงินแสนคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาหวดสิมาขอถือรางวัลที่หนึ่งสามตัว
เด็กน้อยตื่นและค่ะ ลงรถตู้ได้ก็ย่างหากินละ เห็นรถลูกชิ้นนะคะเพิ่นก็ย่างหลิ่วๆไปรถลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวหาย่าแล้วจะขอเงินแล้วค่ะ หิวหิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ อ่าคุณย่าไปแล้วอ่าเลือกลูกชิ้นได้บาดนี้เพิ่นเอ้ย หน้าก็บ่ทันได้ล้างอยู่ตื่นขึ้นมาหิวก่อน แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นจำได้มาขอถ่ายรูปนำอีหล่าน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปหากินลูกชิ้นต่อบัดนี้เรา
มาเขาฮ้อน
หน้าก็บ่ล้าง <laughs> เมื่อกี้ก็บ่แม่นหน้านี่ ล้างแล้ว ล้างแล้วเพิ่นละลุงแต่งไทยอัน ผู้ว่าสันตื่นแล้วค่ะ หิวค่ะผู้ใดยาจะมันดี มีมาม่าได้นางอีหลาบ่